สูตรต่อไปพรหมสูตรข้อ 286 กล่าวถึงการ ที่ตระกูลที่มีบุตรบูชามารดาบิดา พระองค์ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตระกูลใด บุตรบูชามารดาและบิดาอยู่ในเรือนของตน ตระกูลนั้นชื่อว่ามีพรหม มีบุรพเทวดา มีบุรพาจารย์ มีอาหุไนยบุคคล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่าพรหมเป็นชื่อของมารดาและบิดา คำว่าบุรพเทวดา เป็นชื่อของมารดาบิดา คำว่าบุรพาจารย์เป็นชื่อของมารดาและบิดา คำว่าอาหุไนยบุคคลเป็นชื่อของมารดาและบิดา ข้อนั้นเพราะเหตุไรเพราะมารดาและบิดาเป็นผู้มีอุปการะมาก เป็นผู้ถนอมเลี้ยงเป็นผู้แสดงโลกนี้แก่บุตร พ่อแม่เนี่ยนะครับเป็นพรหมเป็นบุรพเทวดาเป็นบุรพาจารย์เป็นอาหุไนยบุคคลนะครับ และผมก็ตรัสเป็นคาถาประพันธ์ว่า มารดาและบิดาเราตถาคตกล่าวว่าเป็นพรหม เป็นบุรพาจารย์เป็นอาหุไนยบุคคลของบุตร เพราะเป็นผู้อนุเคราะห์บุตร เพราะเหตุนั้นแหละบัณฑิตจึงนอบน้อม และพึงสักการะมารดาและบิดาทั้งสองนั้นด้วยข้าวน้ำ ผ้าที่นอนการขัดสี การให้อาบน้ำและการล้างเท้า บัณฑิตทั้งหลายย่อมสรรเสริญบุคคลนั้นในโลกนี้ทีเดียว เพราะการปฏิบัติในมารดาและบิดาบุคคลนั้นละไปแล้วย่อมบันเทิงในสวรรค์ กล่าวถึงการประพฤติปฏิบัติกับพ่อแม่นะ พ่อแม่นี้เมื่อเป็นพระอรหันต์ของลูกนะครับลูกทั้งหลายปรนนิบัติรับใช้ทำบุญกับท่านก็ เป็นเหตุแห่งสุคติเหมือนกัน โดยทั่วๆไปแล้วนะครับคนในยุคนี้ก็นิยมหาพระอริยเจ้ากัน ซึ่งเขาก็ไม่รู้หรอกว่าพ่อแม่ของเขานั่นแหละเป็นพระอรหันต์ของเขา อยู่ที่บ้านนะครับเป็นนาบุญของเขาอยู่ที่บ้านนั่นแหละเพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เป็นผู้ที่ฉลาดทำบุญกับพ่อแม่ผู้เป็นพระอรหันต์ก็ได้บุญมหาศาลแล้ว เพราะว่าพ่อแม่นี่นะครับถ้าหากว่าผู้ใดไปเข็นฆ่าท่านนะ ก็เป็นอนันตริยกรรมนะครับ มีโทษเท่าเข้ากับพระอรหันต์เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าไปทำบุญกับท่านก็ได้บุญมหาศาลเหมือนกัน หันข้อความในอรรถกถาพรหมสูตรอธิบายว่า บทว่าสบรัมกานิความว่าชื่อว่าเป็นตระกูล มีผู้ประเสริฐที่สุดมีพรหมอยู่ในบ้านในเรือนนะครับ บทว่าเยสังของตระกูลเหล่าใดบทว่าปุตตานังความว่าอันบุตรทั้งหลาย บทว่าอัจฉาคาเรแปลว่าในเรือนของตนบทว่าปูชิตาหุนติความว่า เป็นผู้ที่บุตรทั้งหลายปฏิบัติแล้วด้วยสิ่งของที่มีอยู่ในเรือน คือปรนนิบัติแล้วด้วยสิ่งที่พึงพอใจและด้วยสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่ร่างกายและเป็นประโยชน์แก่การพูดจา ก็คือช่วยทำให้พ่อแม่พึงพอใจนะครับ ทั้งด้วยการให้อาหารแก่ท่าน ทั้งด้วยการพูดการจานะครับที่ไพเราะแก่ท่าน ให้ท่านได้รับความสบายใจพูดถึงอย่างนี้นะครับมีลูกหลายคนนะทางเชียงใหม่เนี่ยนะครับที่กตัญญูเนี่ยนะ เห็นชัดเจนเลยนึกถึงอย่างคุณนภาเนี่ยนะ เวลาเขาจะทำบุญอะไรเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเขาต้องแบ่งให้แม่เขาก่อนนะเขาจึงมาถวายพระภิกษุในภายหลังนะครับ อันนี้ก็ควรแก่การอนุโมทนา แล้วก็มีอีกคนหนึ่งชื่อคุณทิตินันนี่ก็ไปไหนก็จะพาแม่ไปด้วยนะครับไปฟังเทศน์ฟังธรรมไป วัดไปวาอะไรนี่ก็ชวนแม่ไปด้วยนะครับแล้วก็ควรแก่การอนุโมทนานะครับก็มีอาจารย์บางท่านอีกก็ รับส่งแม่นะครับแม่จะไปไหนก็ไปส่ง ท่านผู้ที่มีความกตัญญูกตเวทีเนี่ยนะครับ โดยทั่วไปแล้วก็ไม่ค่อยประสบความทุกข์ความยากในชีวิตมากนะครับ เพราะว่าทำดีกับพระอรหันต์เพราะว่าทำดีกับพ่อกับแม่นั้นมีผลอยู่แล้วนะครับ หันสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะครับที่เป็นกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิเนี่ยนะครับมีอยู่สองข้อ ที่ว่าบุคคลผู้ทำดีกับพ่อแม่ก็มีผล ทำชั่วกับพ่อแม่ก็มีผลเพราะฉะนั้นพ่อแม่นั้น ถ้าใครที่ไม่มีความ สำนึกหรือว่าท่านเป็นพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยนะครับก็ขาดสัมมาทิฏฐิไป และอาสยะไม่ดีนะครับแต่ถ้าหากว่าผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจว่าท่านนั้นเป็นผู้ที่มีคุณจริงๆนะครับก็อาสยะดี ถ้ายิ่งผู้ใดอยู่ในฐานะที่ต้องเลี้ยงดูท่านได้แล้วก็ไม่เลี้ยงดูท่านนะครับพระองค์ก็ตรัสว่าเป็นคนถ่อยนะครับแล้วก็ไม่เป็นมงคลด้วย การเลี้ยงดูพ่อแม่นั้นเป็นมงคลนะครับ มาตาปิตุอุปัฏฐานังเอตัมมังคลมุตตมังเนี่ยนะผู้ที่บำรุงพ่อแม่นี่ก็เป็นมงคลนะครับเมื่อไม่บำรุงไม่ทำบุญกับท่านก็เป็นอัปมงคลเหมือนกัน มีพระอรหันต์อยู่ในบ้านในเรือนแล้วก็ไม่ประพฤติปฏิบัติกับท่าน ก็เที่ยวเสาะหาไปทำบุญที่อื่น มีบางแห่งนะครับพราหมณ์บางคนมีพ่อแม่ผู้เป็นพระอรหันต์เนี่ยอยู่ที่บ้านอยู่แล้วนะครับก็ ไม่ไปทำบุญนะครับเอาอาหารเป็นต้นไปถวายพระพุทธเจ้า พุทธเจ้าก็ถามไม่รับ พระองค์ให้ไปทำบุญกับพระอรหันต์ บอกว่าพระอรหันต์อยู่ที่ไหนอยู่ที่บ้านเขาบอกไม่มีก็พ่อแม่ไงว่างั้นเพื่อนให้ไปทำบุญกับพ่อแม่นั่นแหละ พระผู้มีพระภาคเจ้าครั้นทรงสรรเสริญตระกูลที่บุตรบูชามารดาบิดาว่า ชื่อว่าเป็นตระกูลที่มีพรหมมีพรหมอยู่ในบ้านนะ ตระกูลไหนเคารพพ่อเคารพแม่เนี่ยนะครับ อย่างนี้แล้วเมื่อจะทรงแสดงภาวะที่ตระกูลเหล่านั้นเป็นตระกูลที่น่าสรรเสริญยิ่งขึ้นไป จึงได้ตรัสคำเมียที่ว่าชื่อว่ามีบุรพเทพ บรรดาบทเหล่านั้นบทว่าพรหมมาเป็นต้นพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้เพื่อจะแสดงให้มารดาและบิดาเหล่านั้นสำเร็จความเป็นพรหมเป็นต้นนะครับคือให้เห็นชัดนะว่าพ่อแม่นี้เป็นพรหมเป็นบุรพเทพ เป็นบุรพาจารย์เป็นอาหุไนยบุคคลเนี่ยนะซึ่งมีอธิบายให้แจ่มชัดว่า คำว่าพรหมเป็นชื่อของผู้ประเสริฐที่สุด อธิบายว่ามารดาและบิดาทั้งหลายจะไม่ละทิ้งภาวนาสี่อย่างคือเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาในบุตรทั้งหลาย เหมือนท้าวมหาพรหมไม่ละทิ้งภาวนาสี่อย่างฉะนั้น ถามว่าภาวนาสี่อย่างนั้นพึงทราบได้ในการนั้นๆคือเมื่อบุตรยังอยู่ในอุทรนะลูกยังอยู่ในท้องของแม่เนี่ยนะครับ มารดาและบิดาจะเกิดเมตตาจิตขึ้นว่าเมื่อไรหนอเราจะได้เห็นบุตรน้อยไม่มีโรคมีอวัยวะ น้อยใหญ่ครบบริบูรณ์นะครับประสงค์ถ้าลูกเราคลอดออกมาก็เป็นคล้ายๆอวยชัยให้พรนะครับ อย่าได้มีความพิกลพิการทางรูปร่างหน้าตาให้มีแต่ความสุขความเจริญเป็นต้นเนี่ยนะครับก็คล้ายๆกับอวยพรให้ตลอดนะเรียกว่ามีเมตตาจิตไปกับลูกที่อยู่ในครรภ์ตลอดอันนี้เป็นเมตตา แต่เมื่อบุตรน้อยนั่นยังอ่อนนอนแบเบาะอยู่ ถูกไรหรือเลือดกัด หรือถูกการนอนไม่เป็นที่สบายบีทาเบียดเบียน ร้องให้สะอึกสะอื้นอยู่เมื่อนั้นมารดาบิดาได้ยินเสียงบุตรแล้วจะเกิดความกรุณาขึ้นนะครับได้ยินเสียงลูกร้องได้ยินลูกเป็นแผลลูกเจ็บไข้ไม่สบายเนี่ยนะครับอันนั้นก็เป็นกรุณาของพ่อแม่ที่มีต่อลูก เวลาบุตรวิ่งเล่นไปมาหรือเวลาอยู่ในวัยที่สวยงามคือรุ่นหนุ่มรุ่นสาวนี่นะครับ มารดาบิดามองดูลูกน้อยแล้วจิตใจจะรื่นเริงบันเทิงเหมือนผ้าฝ้ายที่ฟอกแล้วร้อยครั้งหรือที่หย่อนลงไปในฟองเนยใส เมื่อนั้นมารดาบิดาจะมีมุทิตานะครับลูกกำลังน่ารักเป็นต้นเนี่ยนะครับมีความรู้มีความสามารถเนี่ยนะ แต่เมื่อใดบุตรของมารดาและบิดาเหล่านั้นรับหน้าที่เลี้ยงภรรยาแยกเรือนไปอยู่ต่างหาก เมื่อนั้นบิดาและมารดานะครับจะบังเกิดมีใจเป็นกลางขึ้นว่า บัดนี้บุตรน้อยของเราสามารถเลี้ยงชีพได้ตามธรรมดาของตนแล้ว เมื่อเป็นอย่างนี้ในเวลานั้นมารดาและบิดาจะมีอุเบกขาคือวางใจได้ว่าลูกไปสบายแล้วนะครับ คำว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่าพรหมนี้เป็นชื่อของมารดาและบิดาพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้เพราะมารดาบิดาทั้งหลายเป็นเหมือนพระพรหม เหตุที่ได้พรหมวิหารทั้งสี่อย่างในบุตรทั้งหลายตามกาลเวลาดังพรรณนามานี้แล มีพรหมวิหารกับลูกตั้งแต่ลูกอยู่ในครรภ์นะครับทราบว่ามีลูกก็เริ่มเจริญเมตตาลูกเจ็บไข้ไม่สบายก็เจริญกรุณาลูกมีความสุขก็เจริญมุทิตาลูกอยู่ดีมีสุขก็วางใจได้ก็เป็นอุเบกขานะครับ นี่คำว่า พ่อแม่นั้นเป็นพรหมของบุตรเพราะพ่อแม่นั้นภาวนากับบุตรอย่างนี้ ทีนี้พ่อแม่ผู้เป็นเทพนะครับ อธิบายคำว่าเทพก่อน เทพนี่นะครับมีสามเหล่าคือสมมุติเทพเทวดาโดยสมมุติ อุปติเทพเทวดาโดยกำเนิดแล้วก็วิสุทธิเทพเทวดาโดยความบริสุทธิ์ บรรดาเทพสามจำพวกนั้นกษัตริย์ผู้เป็นพระราชาชื่อว่าสมมุติเทพ เพราะว่ากษัตริย์ผู้เป็นพระราชาเหล่านั้นที่ชาวโลกเรียกกันว่าเทพและเทพี เป็นผู้ทรงข่มและทรงอนุเคราะห์ชาวโลกเหมือนเทพเจ้า เพราะเป็นเทวดาเหมือนกันแต่เป็นสมมติเทพ ทั้งข่มทั้งอนุเคราะห์นะ สัตว์เหล่าใดที่อุบัติขึ้นในเทวโลกตั้งแต่เทพชั้นจาตุมมหาราชิกาจนถึงภวัคคพรหมจึงชื่อว่า อุปติเทพนะคือเทวดาทั้งหลายนะครับเป็นเทพโดยการอุบัติขึ้น พระขีณาสพชื่อว่าวิสุทธิเทพเพราะหมดจดจากกิเลสทั้งปวง ในข้อนั้นมีอรรถพจน์ดังต่อไปนี้เหล่าสัตว์ชื่อว่าเทพเพราะเล่นสนุกสนานเฮฮารุ่งเรืองอยู่และชนะฝ่ายตรงข้ามอันนี้คำว่าเทพนะ บรรดาเทพสามจำพวกเหล่านั้นวิสุทธิเทพประเสริฐกว่าเทพทุกเหล่า คือพระอรหันต์เนี่ยนะครับที่เป็นวิสุทธิเทพดีกว่าสมมติเทพดีกว่าอุปติเทพว่างั้น วิสุทธิเทพเหล่านั้นมุ่งแต่ความเสื่อมไปแห่งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ และการเกิดขึ้นแห่งประโยชน์แก่เขาเหล่านั้นโดยส่วนเดียวคือพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยนะครับมีใจต่อสัตว์โดยที่อะไรที่ไม่เป็นประโยชน์ท่านก็อยากจะกำจัดสิ่งเหล่านั้นออกไป แล้วก็ประโยชน์แก่สัตว์เนี่ยนะครับพระอรหันต์ก็จะทำยังไงประโยชน์เหล่านั้นจะบังเกิดเนี่ยนะครับ ไม่คำนึงถึงความผิดที่พาลชนทำไว้เลย ปฏิบัติเพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุขโดยการประกอบพรหมวิหารธรรมตามที่กล่าวแล้ว และนำความที่สักการะมีผลมากและอานิสงส์มากมาย มาให้ชนเหล่านั้นเพราะเป็นทักขิไณยบุคคล ฉันใด กล่าวยกย่องคุณของพระอรหันต์ทั้งหลายนะครับที่ไม่มีใจ เป็นไปกับอกุศลต่อสัตว์ทั้งหลายเลยนะครับหวังแต่ประโยชน์เกื้อกูลแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายเมื่อสรรพสัตว์ทั้งหลายบูชาเคารพนอบนอบท่านเป็นต้นเนี่ยนะครับก็จะทำให้คนที่ทำเหล่านั้นประสบบุญมหาศาล แม้มารดาบิดาทั้งหลายก็เช่นนั้นเหมือนกันมุ่งแต่ความเสื่อมไป แห่งสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์และการเกิดขึ้นแห่งประโยชน์แก่เขาเหล่านั้นโดยส่วนเดียว ไม่คำนึงถึงความผิดของบุตรทั้งหลาย เป็นทักขิไณยบุคคลผู้ยอดเยี่ยมปฏิบัติอยู่เพื่อประโยชน์เพื่อเกื้อกูลเพื่อความสุข เพราะได้พรหมวิหารทั้งสี่อย่างโดยนัยยะที่ได้กล่าวมาแล้ว ซึ่งนำมาซึ่งความที่ อุปการะที่บุตรทำแล้วในตนเป็นอุปการะมีพลานิสงส์มากมาย นะถ้าลูกไปทำบุญกับพ่อกับแม่เนี่ยนะครับก็จะได้มีผลมากมีอานิสงส์มาก และมารดาบิดาเหล่านั้นเป็นเทพมาแต่ต้นทีเดียวเพราะมีอุปการะแก่บุตรเหล่านั้นก่อนกว่าเทพทั้งมวล ผู้ที่อุปการะจริงๆเนี่ยนะพ่อแม่นะครับตั้งแต่อยู่ในครรภ์แล้ว เพราะเหตุนี้บุตรเหล่านั้นรู้จักเทพเหล่าอื่นว่าเป็นเทพ ให้เทพเหล่านั้นพอใจเข้าไปนั่งใกล้เทพเหล่านั้น ครั้นรู้วิธีให้เทพพอใจแล้วปฏิบัติอยู่อย่างนั้นได้ประสบผลของข้อปฏิบัตินั้นด้วยอำนาจของมารดาบิดาเหล่านั้นก่อน ฉะนั้นเทพเหล่าอื่นจึงชื่อว่าเป็นปัจฉาเทพคือเทพองค์หลัง เพราะเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย คำว่าปุพพเทวานี้เป็นชื่อของมารดาบิดาทั้งหลาย ถ้าหากว่าไม่มีพ่อแม่ผู้เป็นเทวดาก่อน เราจะได้รู้จักสมมุติเทพหรือเราจะได้รู้จักวิสุทธิเทพหรือเพราะอาศัยพ่ออาศัยแม่นี่แหละครับ บทว่าปุพพาจริยาได้แก่เป็นอาจารย์คนแรกอธิบายว่า มารดาบิดาเมื่อจะให้ลูกศึกษา ก็ให้เรียนให้ศึกษาตั้งแต่ยังเล็กๆว่า จงนั่งอย่างนี้จงเดินอย่างนี้จงยืนอย่างนี้จงนอนอย่างนี้จงเคี้ยวอย่างนี้จงกินอย่างนี้นะคนนี้เจ้าควรเรียกพ่อคนนี้ควรเรียกพี่ชายเรียกน้องชายคนนี้เรียกพี่สาวน้องสาวนะสิ่งนี้ควรทำนะสิ่งนี้ไม่ควรทำนะที่โน่น ควรเข้าไปนะที่โน่นไม่ควรเข้าไปนะพ่อแม่เนี่ยสอนหมดเลยนะครับ นะให้ศึกษาวิชาประเภทนี้ตั้งแต่ต้นเลยแม้กระทั่งคำพูดคำจาเป็นต้นเนี่ยนะครับถ้อยคำอย่างไรพ่อแม่ก็แนะนำหมด ต่อมาแม้อาจารย์อื่นๆจึงจะให้ศึกษาศิลปะเป็นต้นคือการนับนิ้วนะเรียนกอไก่ขอไข่ทั้งหลายแหละเนี่ยนะครับเรียนชั้นประถมมัธยมอุดมศึกษาทั้งหลายเป็นต้นเนี่ยนะ ส่วนอาจารย์อื่นๆนะอาจารย์ในสายสมณะก็ให้สรณะ อาจารย์บางท่านก็ให้ตั้งอยู่ในศีลให้บวชให้เรียนธรรมะให้อุปสมบทให้บรรลุโสดาปัตติมรรคเป็นต้นดังนั้นอาจารย์เหล่านั้นทั้งหมดจึงชื่อว่าเป็นปัจฉาจารย์เป็นอาจารย์คนหลังส่วนบิดามารดาชื่อว่าเป็นอาจารย์ก่อนกว่าทุกคน ด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่าปุพพจริยานี้เป็นชื่อของมารดาบิดาทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเวลาเราศึกษาพระธรรมคำสอนเป็นต้นเนี่ยนะครับได้มีโอกาสศึกษานี่ศีลนี่สรณะนี่สมถะวิปัสสนาเป็นต้นเนี่ยนะครับได้บำเพ็ญกุศลทั้งหลายแหล่เนี่ยนะก็ให้นึกถึงว่าโอ้นี่อาศัยบุรพาจารย์คนแรกแนะนำมานะคือพ่อกับแม่นะครับถ้าท่าน ไม่มีพรหมวิหารต่อเรามาตั้งแต่แรกแรกเลยนะครับ โอกาสที่จะมามีชีวิตแบบนี้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบไปแล้วบุญกุศลทั้งหลายที่ได้ประพฤติอยู่ทุกวันนี้ก็อาศัยท่านนะครับถ้าไม่มีท่านคงไม่มีโอกาสได้ถึงไตรสรณคมไม่มีโอกาสรักษาศีลไม่มีโอกาสได้ประพฤติธรรมเป็นต้นเนี่ยนะอาศัยพ่อแม่เหล่านั้นผู้มีอุปการะคุณมากจึงได้เจริญกุศลเหล่านี้นะครับ ก็น่าจะคิดเนาะเราทั้งหลายยิ่งได้มาบวชได้มาเรียนได้ศึกษาเป็นต้นเนี่ยนะครับ ถ้าศึกษาชีวิตของเด็กทั้งหลายที่ตั้งแต่เริ่มอยู่ในครรภ์ลูกเล็กเด็กแดงทั้งหลายแหละเนี่ยนะที่อะไรจะเลี้ยงเท่าเด็กเลี้ยงยากนะครับ ทีนี้ถ้าหากว่าไม่มีใจรักมีใจเมตตาจริงๆเนี่ยเลี้ยงไม่ไหวนะครับเด็กเนี่ยนะ ไม่เชื่อก็ ไปหาเด็กมาสักคนหนึ่งมานั่งสงเคราะห์ดูนะครับมาเที่ยวแนะนำสั่งสอนดูจะเห็นว่าโอ้โห มันภาระบานหทัยเลยนะครับ แต่เนื่องจากผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยสำคัญว่าเป็นบุตรของตนเนี่ยนะครับเป็นภาระที่ตนจะต้องเลี้ยงดูเขา เพราะฉะนั้นพ่อแม่เหล่านั้นก็ทนได้ทุกอย่างจะอดตาหลับขับตานอนเป็นต้นก็ทำได้หมดเลยเพื่อให้ลูกเนี่ยนะเพราะฉะนั้นเราได้มีโอกาสศึกษาคำสอนได้ศึกษาปฏิบัติเรียนรู้เจริญกุศลเท่าไหร่ก็จะต้องคำนึงถ้าไม่มีพ่อแม่เหล่านั้นกุศลเหล่านี้เราไม่มีโอกาสได้ทำเลยนะครับ บทว่าอาหุนยาความว่าสิ่งของที่ชื่อว่าอาหุนะเพราะเขาต้องนำบูชา คือผู้หวังผลวิเศษต้องนำมาจาก ที่ไกลแล้วจึงถวายในท่านผู้มีคุณทั้งหลาย อาหุนยะเนี่ยนะต้องเอาไปบูชานะถึงจะไกลขนาดไหนก็ต้องเอาไปบูชา คำว่าอาหุนะนี้เป็นชื่อของข้าวน้ำและผ้าสำหรับปกปิดกายเป็นต้น มารดาบิดาย่อมควรซึ่งของบูชานั้นเพราะเป็นนาสำหรับผู้ปลูกฝังอุปการธรรม เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าอาหุนยะด้วยเหตุนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่าอาหุนยะนี้เป็นชื่อของมารดาบิดาทั้งหลาย บัดนี้เพื่อจะทรงแสดงเหตุ ในภาวะที่มารดาเหล่านั้นเป็นพรหมเป็นต้น พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสคำเมียที่ว่าตังกิสสะเหตุปหุการาข้อนั้นเพราะเหตุไร เพราะท่านมีอุปการะมาก ถามว่าท่านมีอุปการะมากอุปการะอย่างไรก็คือบทว่าอาปาทกาได้แก่ผู้ถนอมกล่อมเลี้ยงคือเลี้ยงดูชีวิตอธิบายว่าชีวิตของบุตรทั้งหลายมารดาและบิดา ถนอมคือเลี้ยงดูได้แก่สืบต่อ หมายความให้เป็นไปคือให้ถึงพร้อม โดยการติดพัน กันไปเนืองๆโปสกาความว่าเลี้ยงดูโดยให้ดื่มเลือดในหทัย ให้มือเท้าเจริญเติบโตขึ้น ที่จริงก็ น้ำนมของมารดาเรียกว่าเลือดในอริยวินัยนี้ทั้งทางสมัยใหม่ก็เรียกว่ากลั่นมาจากเลือดเหมือนกันนะครับน้ำนมเนี่ยนะก็คือกลั่นจากเลือดของแม่นั่นเองนะครับ บทว่าอิมัสสะโลกัสสะเทเสตาโรความว่าขึ้นชื่อว่าการเห็นอิทธารมและอนิถารมในโลกนี้เกิดมีแก่บุตรทั้งหลายเพราะได้อาศัยมารดาและบิดาเพราะฉะนั้นมารดาและบิดาเหล่านั้นจึงชื่อว่าเป็นผู้แสดงโลกนี้ แก่บุตรทั้งหลาย สีสันทั้งหลายที่เราได้เห็นเสียงทั้งหลายที่เราได้ฟังกลิ่นทั้งหลายทั้งหมดที่เราได้รับรู้เนี่ยนะครับอาหารทั้งหมดเนี่ยนะสุขภาพความเป็นอยู่ทั้งหมดก็นับว่าบิดามารดานั่นแหละเป็นผู้แสดงให้นะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงความที่มารดาบิดาเหล่านั้นเป็นผู้มีอุปการะมาก และเหตุแห่งความเป็นพรหมเป็นต้นด้วยประการดังนี้ ที่เป็นเหตุให้บุตรไม่สามารถจะทำการตอบแทนคุณของมารดาบิดาให้สิ้นสุดได้ด้วยโลกิยะอุปการะโดยปริยายไรๆเลยนะครับไม่มีบุตรคนใดที่จะต้องเอาเรียกว่าโลกิยะธรรมแบบธรรมดาเนี่ยนะ ไปทดแทนไปชดเชยคุณของท่านให้หมดได้ เพราะว่าถ้าหากบุตรตั้งใจว่าเราจะทำการตอบแทนอุปการะคุณมารดาบิดา แล้วพยายามลุกขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้มารดาสถิตอยู่บนบ่าขวาให้บิดาสถิตอยู่บนบ่าซ้าย มีอายุยืน100ปีก็ประคบประงมท่านตลอดเวลา หมดทั้ง100ปีนะครับทำนุบำรุงท่านด้วยปัจจัย4และด้วยเครื่องอบ การนวดฟันการให้อาบน้ำและการดัดกายเป็นต้นตามที่ท่านชอบใจไม่รังเกียจแม้แต่อุจจาระและปัสสาวะของท่านเหล่านั้นไซ นะลูกดีขนาดนี้เนี่ยนะครับกตัญญูขนาดนี้เนี่ยนะ ด้วยการปรนนิบัติถึงเพียงนี้ก็ไม่ชื่อว่าบุตรได้ทำการตอบแทน มารดาและบิดา อย่างที่ว่านี่นะก็ไม่สามารถตอบแทนได้หมดแล้วนะครับไอ้ที่ทำอย่างที่ว่าเนี่ยนะ เว้นแต่จะให้ท่านดำรงอยู่ในคุณความดีพิเศษมีศรัทธาเป็นต้น ให้ท่านตั้งมั่นอยู่ในคุณมีศรัทธาเป็นต้นนั่นแหละครับจึงจะเชื่อว่า ตอบแทนท่านได้นะครับ สมจริงดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเราตถาคตไม่เรียกว่าการตอบแทนที่ดีแก่ท่านทั้งสองนั้น ท่านทั้งสองนั้นคือใครคือมารดาและบิดาภิกษุทั้งหลาย ถ้าบุคคลจะเอาบ่าข้างหนึ่งแบกมารดาไว้ เอาอีกข้างหนึ่งแบกบิดาไว้ให้มีอายุคือมีอายุยืนได้100 ปี มีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปีทั้งปรนนิบัติท่านด้วยการอบการนวดการให้อาบน้ำและการดัดกายของท่านทั้งสองและให้ท่านถ่ายอุจจาระปัสสาวะบนบ่านั้นนั่นเอง แต่หาได้ชื่อว่าปรนนิบัติหรือทำการตอบแทนคุณมารดาบิดาไม่เลย นะไม่ชื่อว่าเป็นการตอบแทนอย่างแท้จริงนะ ภิกษุทั้งหลายและจะสถาปนา มารดาบิดาไว้ในไอสวรรยาธิปัตราชสมบัติ ในพื้นมหาปฐพีนี้ที่มีรัตนะทั้ง7เพียงพอ ก็ไม่ชื่อว่าปรนนิบัติหรือทำการตอบแทนคุณมารดาบิดาได้เลย ภิกษุทั้งหลายข้อนั้นเพราะเหตุไรภิกษุทั้งหลายเพราะมารดาบิดามีอุปการะมากเป็นผู้กล่อมเลี้ยงดูบุตรแสดงโลกนี้แก่บุตรทั้งหลาย โหไม่สามารถตอบแทนแบบโลกโลกทั่วไปโดยประการไรๆได้จบสิ้นนะครับ และพระองค์ก็ตรัสถึงวิธีตอบแทนอย่างแท้จริงว่าภิกษุทั้งหลาย บุตรคนใดแลชักชวนมารดาบิดาผู้ไม่มีศรัทธา ให้ตั้งมั่นให้ประดิษฐานอยู่ในศรัทธาสัมปทา ผู้ไม่มีศีลให้ตั้งมั่นให้ประดิษฐานอยู่ในศีลสัมปทา เป็นผู้ตนี ให้ตั้งมั่นให้ประดิษฐานอยู่ในจาคะสัมปทา ชักชวนท่านผู้มีปัญญาสามให้ตั้งมั่นให้ประดิษฐานอยู่ในปัญญาสัมปทา คือสรุปแล้วให้ถึงพร้อมด้วยศรัทธาศีล จาคะแล้วก็ปัญญา ด้วยเหตุเพียงเท่านี้แลภิกษุทั้งหลาย การปรนนิบัติเป็นอันบุตรได้ทำแล้วได้ตอบแทนแล้วและได้ทำให้ยิ่งแล้วแก่มารดาบิดาทั้งหลายจึงจะชื่อว่าตอบแทนท่านอย่างแท้จริงก็คือทำให้ท่านมีศรัทธาเพิ่มขึ้นให้มีศีลให้มีจาคะให้มีปัญญานั่นเอง